อัปเดท คลังแสงล่าสุดนะครับ วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าคลังเก็บอาวุธของผมมีอาวุธหนักอะไรบ้างนะครับไปไปดูกันเลย มาเปิดออกมาก็แดงเถือกทั้งกระเป๋าเลยนะครับ ไม้ที่หนึ่งก็คือ Yonex Vortex สิบ ดี จี นะครับ สีทองไม้นี้ไม่ค่อยเห็นเลย ซึ่งส่วนตัวก็ชอบนะครับไม้นี้ อ่ะ เดี๋ยวออกมาทีเดียวเลย โอ้ เยอะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างในกระเป๋าใบนี้นะครับ อาวุธหนักของผม เรียกได้ว่าเป็นคลังอาวุธนิวเคลียร์เลยก็ได้ มา เดี๋ยวมาดูกัน มีอะไรบ้าง ฝั่งนี้จะเป็นโยเน็กนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็อีกแบรนด์หนึ่ง อ่ะ อาวุธที่ผมใช้ตอนนี้ก็นี่แหละครับ ไม้หลักก็คือ สิบ ดี จี นะครับ คือชอบมาก ตบหนัก ตบหนักนรกแตก เป็นไม้ที่ตบได้หนักที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้สำหรับผมเนาะ ชอบไม่ชอบดูแล้วกันครับ สอง สี่ หก แปด แปดไม้นะครับ ใจก็อยากสะสมให้มันครบสิบไม้นะครับ แต่ก็มีขายออกไปบ้างนะครับ ช่วงที่ร้อนเงินก็ต้องจำใจปล่อยนะครับ Yonex Vortex สิบ ดี จี นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Nano Ray เห็นไหม Z Speed นะครับ Z Speed สีส้ม เขาบอกว่าสีส้มมันแข็งกว่าสีเขียวมะนาว ผมขายสีเขียวไปแล้ว ก็เลยไม่ได้เอามาเทียบ แต่เท่าที่จับก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สีเขียวจะก้านอ่อนกว่านิดหนึ่งมั้ง Z Speed ครับ สาม ยู อ๋อลืมบอกไม้ทั้งหมดของผมเป็น สาม ยู มีอยู่ไม้หนึ่งที่เป็น สี่ ยู นะครับ เดี๋ยวบอกอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็น Astok เก้าเก้า ตัวเก่านะครับ ที่เขาว่ากันว่า หนักแข็ง ดิบเถื่อน เดี๋ยวผมจะทำรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ซีรีส์ไม้บุก อันนี้มาอัปเดท คลังแสงก่อนว่าใช้อะไรบ้าง มีอะไรบ้างตอนนี้นะครับ ก็โยเน็กก็ปาไปเท่าไหร่แล้ว สิบไม้อะ สิบไม้ฝั่งนี้นะครับ สายบุกไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ผมบอกเลย ไปกระเป๋าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อืม หันมา ฝั่งนี้ มีอะไรซ่อนอยู่เอ่ย เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ทีเด็ด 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 ทีเด็ดที่เขาว่ากันว่ามันเป็นไม้บุก ตบหนัก แข็ง เป๊ก มันสักกระเบือ นั่นก็คือ เรียวกะเมทัลลิกนะครับ สาม ยู นะครับ บอกแล้ว ผมใช้แต่ สาม ยู อันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ test ร่วมกับ คือตีไปบ้างแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เซตเอ็นยังไม่ได้ทำอะไรมันนะครับ มันก็เลย ยังบอกไม่ได้ว่า มันบุกที่สุดหรือเปล่านะครับ แค่ตีคร่าวๆ ไม้ที่สิบเอ็ด แล้วก็ไม้ที่สิบสองนะครับ ก็จะเป็น วี เอส นะครับ เอช ซี เก้าเก้าศูนย์ พี นะครับ ไม้นี้เป็นไม้เดียวนะครับ ที่เป็น สี่ ยู นะครับ ที่ผมซื้อมาเพราะว่า เพราะว่า ถ้าทุกคนดูตั้งแต่ต้นมาถึงตอนนี้ก็น่าจะรู้นะว่าผมซื้อเพราะอะไร ว่าสีมันนี่เองครับ แต่ฟิลตีคือ ดีงามพระรามเก้ามากครับ เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ต่างหากไม้เนี่ย อยากแนะนำมากเลยไม้เนี่ย คือเป็นไม้ที่แบบดีมาก สีก็สวยด้วย อ่ะ ไม้ที่สิบสองครบหนึ่งโหลพอดีนะครับ ใส่ถุงก่อนเดี๋ยวเป็นรอยฮะ สิบสองไม้ ณ ตอนนี้นะครับ แต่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  ยังไม่หมดนะครับ เหลือไม้สุดท้ายครับ ไม้นี้เป็นไฮไลท์ แถมแถมแถม ไม้นั้นก็คือไม้ยี่ห้อ คัมปูนะครับ เป็น Limited Edition ด้วย นี่ Special for Hebei เขาทำมาสำหรับทีมมณฑลเหอเป่ยนะครับ เพราะมณฑลนี้เขาใช้ กัมปูนะครับ มาเป็น box set อย่างนี้เลยนะครับ มาดูข้างในกัน อ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ เป็นกล่องอย่างนี้เลย สวยงาม อันนี้เป็น สาม ยู เหมือนกันนะครับ ของที่แถมมาก็จะมีถุงผ้า กิฟ แล้วก็ N N ผมเอาไปขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของไม้ก่อน ที่ซื้อเพราะว่าสีสันมันสวยนะครับ แล้วก็สเปคค่อนข้างที่จะดีนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากจีนเนาะ ที่ศูนย์ไทยสู้ราคาไม่ไหวครับ เกือบ หกพัน เนี่ย ผมก็เลยสั่งจีน สามพันห้าร้อย เนี่ยสเปคคือไม้บุกจัดๆเลย แต่พอไปตีก็ ก็ ก็ ก็ไม่ได้บุกขนาดนั้นนะครับ ออกไปทาง balance มากกว่า ซึ่ง balance หัวให้มาก็เยอะอยู่นะครับเนี่ย สามร้อยแปด แต่ผมไปตีมันเหมือน สามร้อยห้า ยังไงไม่รู้ แต่ก็สวยครับ น่าเก็บสะสมมาก ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดท คลังแสง ณ วันนี้วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีทั้งหมด สิบสอง ไม้ เป็นโยเน็กก็สักสิบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเป็น สิบ ดี จี ไปสักแปดนะครับ แล้วมี เก้าเก้า กับ Z Speed อย่างละไม้ โอ้ยสีก็จะประมาณนี้ครับ โทนแดงดำ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ ก็ประมาณนี้ครับผม ไม้บุกในปีนี้นะครับ โอเคครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีไม้อะไรที่ชอบ แล้วก็อยากแนะนำนะครับ ขอเป็นไม้บุกนะครับ ไม้บุกที่แบบบุกหนักๆตียากๆอะไรประมาณนี้นะครับ ลองแนะนำมาได้นะ